สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
ตอนนี้ก็มาถึงการลุ้นว่าเขาจะสามารถนำเสนอให้เราได้เข้าใจกระบวนการทั้งหมดของเขาได้หรือไม่ ทีมแรกคือ Prince Royal วิทยาลัยเชียงใหม่ครับดาราสมุทรเชิญครับ
ปัญหาจากโจทย์นะครับ ส่วนแรกที่เรามองเห็นก็คือระยะทางครับผม คือระยะทางเราต้องห่างจากกระบะทรายตรงนี้ระยะทาง 4 เมตร แล้วก็มีส่วนควบคุมตรงนี้นะครับและนี่ก็คือกุญแจอยู่ในกระบะทราย แล้วก็มีตู้สำหรับถอดรหัสอยู่ข้างหลังกระบะทรายอีกทีนึงครับผม
สิ่งแรกที่เราทำเลยก็คือการศึกษาสมบัติของกุญแจแต่ละชนิดครับ เนื่องจากโจทย์ในครั้งนี้เรามีกุญแจอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน การค้นหากุญแจของเราก็คือการค้นหาให้ทั่วทั้งกระบะครับ
ครับ
กลไกของเราก็สามารถเลื่อนไปทั้งข้างหน้าและข้างหลัง แม้แต่ทางซ้ายทางขวาก็เลื่อนได้ครับ ซึ่งในส่วนแรกก็คือ ค้นหากุญแจที่เป็นเหล็กครับ โดยในส่วนนี้เราจะเอาแม่เหล็กเนี่ยติดกับคลาดในส่วนนี้ไว้ ซึ่งคลาดในส่วนนี้จะเคลื่อนที่ในลักษณะของแนวขวางครับ จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ และกลไกในส่วนที่ 2 ก็คือการใช้ ไม้กวาดครับ ไม้กวาดตรงนี้จะติดอยู่กับมอเตอร์ ใช้ในการปัดทรายที่บดบังกุญแจอยู่นั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นกลไกการขับเคลื่อน ส่วนแรกก็คือเราจะมีคานอยู่ข้างบนกระบะทรายไว้ โดยด้านข้างของคานเนี่ยจะมีเสาครับ เสาตรงนี้จะติดกับล้อเลื่อนซึ่งมีลักษณะเหมือนสเก็ตบอร์ดครับ ซึ่งสามารถเลื่อนไปข้างหน้าและข้างหลังได้ จะมีเชือกติดอยู่กับเสาครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวา และเชือกตรงนี้ก็จะโยงมาที่ล้อครับ เมื่อเราทำการหมุนล้อตรงนี้ครับ ก็จะเป็นเหมือนการเก็บเชือก และคานตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่มาด้านหน้านั่นเองครับ และเมื่อเจอกุญแจแล้วนั้นเราจะทำอย่างไรต่อขอเชิญที่ตุนได้เลยครับ
วิธีที่เราเลือกใช้เนี่ยคือวิธีการดูดกุญแจออกมาจากกระบะทรายครับสำหรับหลักการทำงานของมันก็คือน้ำเนี่ยที่อยู่บนที่สูงนะครับก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยสะสมอยู่ใช่ไหมครับและเมื่อน้ำไหลผ่านท่อที่เราบีบให้มีพื้นที่หน้าตัดเล็กลงเนี่ยความเร็วของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนเราบีบสายยางครับพี่บ๊อบ
ครับ
ตามหลักการของแบร์นูแล้วเนี่ยเมื่อความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ยความดันภายในท่อเนี่ยจะลดต่ำลงครับและเมื่อความดันภายในท่อลดต่ำลงจะส่งผลให้กระแสอากาศภายนอกท่อครับซึ่งมีความดันสูงกว่าไหลเข้ามาแทนที่กระแสอากาศภายในคือเกิดลมดูดเข้ามาครับแล้วเราจะใช้ ตัวนี้ไปดูดกุญแจในกระบะทรายของเราออกมาครับเราจึงต้องใช้ปั๊มน้ำที่มีอัตราการไหลเนี่ยใกล้เคียงกับน้ำที่ตกจากที่สูง 15 เมตรเนี่ยมาแทนถ้าหากเราเจอกุญแจตกกุญแจเหล็กเนี่ยตกตามทรายตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถเอาคานเหล็กเนี่ยไปดูด กุญแจเหล็กตรงนี้ขึ้นมาได้เลยหรือกุญแจเหล็กของเราเนี่ยอาจจะติดอยู่ตรงแม่เหล็กตรงคาดในส่วนของการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอย่างที่เพื่อนได้อธิบายไปนะครับเราก็สามารถใช้คานอันนี้เป็นแม่เหล็กแรงสูงเนี่ยไปติดเอาคลาด
ครับ แล้วไงฮะ ลากมาทั้งคลาดเลย
ลากมาทั้งคลาดเลยออกมาถึงพื้นที่การทดลองของเราได้เลยครับนำไปเปิดตู้เซฟ
อ๋อเหรอ
พอเราตอบคำถามแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็ได้รหัสมาใช่ไหมครับ
ฮะ
เราก็จะมีกลไกในการกดปุ่มใช่ไหมครับเราก็ได้คิดค้นกลไกนี้ขึ้นมาครับในที่นี้เนี่ยเราจะเอาแผ่นอะคริลิกเนี่ยมาเจาะรูให้ตรงกับปุ่มกดแล้วก็นำแท่งเหล็กเนี่ยเสียบเข้าไป ทั้ง 10 ปุ่มเลย ไปติดกับเชือก แล้วก็ต่อมาจนถึงห้อง control ของเรา เวลาเราดึงเชือกปุ๊บเนี่ยไอตรงเหล็กตัวนี้ครับก็จะยกขึ้น แล้วเราปล่อยเชือกเหล็กตัวนี้ก็จะหล่นลงมา แล้วก็กดปุ่ม เราก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะกดเลขไหนเลขไหน แล้วก็ดึงเชือก
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือพวกเราครับผม PRC Sci for Life ทุกสิ่งเป็นไปได้ด้วยวิทยาศาสตร์ครับผมขอขอบคุณครับ
Prince Royal วิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
เป็นการ present ที่ยอดเยี่ยมมากครับ แต่การตอบคำถามนี่ก็ต้องทำให้ดีด้วยนะครับ
คือตรงคราดเนี่ยมันมีซี่ค่อนข้างที่จะห่างกันนะคะ คิดว่าตัวคราดนั้นเนี่ยมันจะนำพากุญแจมาได้เหรอคะ
สมมติคาบมาอย่างนี้ กุญแจมันอยู่ร่องของคาบพอดีเลย
คือจริงๆแล้วในส่วนของคราดเนี่ยครับเราจะทำให้ดินเนี่ยมันร่วนซุย คือมันทำให้หน้าดินมันบางลงนะครับ เพื่อให้สามารถมองเห็นกุญแจได้ง่ายขึ้นครับ แต่ส่วนที่สำคัญจริง ๆ ในการค้นหากุญแจของเราก็คือตัวไม้กวาดครับ ตัวไม้กวาดนี้จะเป็นตัวที่สามารถทำให้เราเห็นกุญแจได้ดีที่สุดนั่นเองครับ
อยากจะทราบคือน้องได้ระวังในจุดที่เป็นจุดอับสายตาหรือเปล่า
อันนี้จะเป็นภาพของตัวช่วยครับ คือเราจะมีกระจกครับทำให้เราสามารถมองเห็นจุดบอดของเราได้ครับ
น้องอาจจะเห็น แต่น้องจะดูดมันขึ้นมายังไง
คือว่าไอ้ตัวที่เราดัดแปลงใหม่ครับ มันจะมีตัวคดงอลงไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราจะติดขันน้ำไปตรงนี้ด้วย คือเวลาเราดูดปุ๊บเราก็จะหันกลับด้านอย่างเงี้ยครับ เพื่อกันว่าไม่ให้มันตกลงไปใหม่อีก
อ๋อ พลิกเลยพลิกไม้ปุ๊บขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะตกก็ตกลงขัน
และนี่คือ Prince Royal วิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
สุดยอดครับสำหรับ Prince Royal แต่ก็ห้ามประมาทดาราสมุทรเด็ดขาดทีเดียวครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับดาราสมุทรชลบุรี
ฉันกัปตันเจสเปโร่ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในท้องทะเลแถบนี้
กัปตันครับกัปตันกัปตัน
ว่ายังไงเกมเจอร์
ผมขอแผนที่ครับ
เฮ้ย นี่มันแผนที่ขุมสมบัติ ไปตามท่านผู้เฒ่านนท์บูดูมา
ท่านผู้เฒ่านนท์บูดูครับ
ใช่แล้ว
ข้าเนี่ยแหละคือท่านผู้เฒ่านนท์บูดูผู้ยิ่งใหญ่ และสิ่งที่เจ้าจะไปตามหาอยู่คือ ขุมทรัพย์แห่งดวงดารา
ขุมทรัพย์แห่งดวงดารา
สิ่งแรกที่ต้องเจอเลยก็คือ ทะเลทรายมหาบาลัย
โอ้โห
ทะเลทรายมหาบาลัยเนี่ยมีกุญแจซ่อนอยู่3ดอกด้วยกัน
แล้วฉันจะต้องทำยังไงท่านผู้เฒ่า
บททดสอบนี้นะมันจะมารูปของคำตอบคำถาม4คำถามด้วยกัน เพื่อเป็นรหัสพาให้เจ้าไปค้นพบกับขุมทรัพย์แห่งดวงดาราต่อไปในที่สุด
งั้นนี่จะเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ของพวกเราที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่ ถึงแม้ว่าพวกเราจะผ่านอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาเหมือนเคี้ยวขึ้น แต่พวกเราก็สามารถผ่านมันมาได้ด้วยความรู้ความสามารถ ความสามัคคี วิทยาศาสตร์ และ
วิทยาสัประยุทธ์
ดังนั้น พวกเรา จะขอให้ทุกท่าน เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผจญภัยเพื่อค้นหาขุมทรัพย์แห่งดวงดารา
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
แม่ ยังคงมาแรงครับสำหรับรูปแบบการ present ของดาราสมุทรคงได้ใจผู้ชมแล้วก็คณะกรรมการไปเต็มๆแน่นอนครับ
คือแนวคิดของผมเนี่ยถ้าทุกท่านเคยได้เดินไปเที่ยวชายทะเลนะครับจะเห็นว่ามีคนที่ใช้เครื่องตรวจจับวัตถุเนี่ยสามารถตรวจสอบวัตถุที่อยู่ใต้ดินได้ ผมจึงได้เอาแนวคิดเนี่ยมาใช้ก็คือการนำเครื่องตรวจจับวัตถุครับมาใช้นะครับในการตรวจสอบว่ามีวัตถุอยู่ใต้ทรายจริงหรือเปล่า ปัญหาต่อไปก็คือกระบะทรายของเราเนี่ยมันอยู่ห่างไปตั้ง
เกมเปลี่ยน
4 เมตรแน่เราจึงมีอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือคือคานครับ ทำให้สามารถยืดยาวออกไปได้ถึง 9 เมตรเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเรายืดออกไปยาวมากเนี่ยจะทำให้มีแรงกดมากขึ้นถูกต้องไหมครับ เหล็กฟันปลาครับ เมื่อนำเหล็กฟันปลามาติดกับตัวแขนกลเนี่ย จากนั้นก็ทำเหล็กนะครับในการที่จะยึดมันไว้ ติดกับแกนหมุนหลักของมันทำให้มีความคงทนมากขึ้น ถ้าเกิดลองคิดดูนะครับว่าเรารู้เนี่ยว่าใต้พื้นทรายเนี่ยมีวัตถุอะไรซ่อนอยู่ แต่เราไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่ ดังนั้นเราก็เลยลองปั๊มลมครับมาติดเอาไว้นะครับ ซึ่งปั๊มลมเนี่ยจะทำหน้าที่ในการเป่าผิวทรายด้านบนครับออกไปทำให้เราทราบว่าวัตถุที่เราตรวจจับเจอนั้นมันคืออะไรกันแน่ เป็นกุญแจหรือไม่
ในการนำกุญแจกลับมานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆครับ ส่วนแรกก็จะเป็น รถบังคับจับวัตถุครับ และส่วนที่ 2 ก็จะเป็นคลาดช่วยเหลือ ส่วนแรกจะมีลักษณะเป็นรถบังคับวิทยุ ซึ่งลากอุปกรณ์ที่เราจะใช้จับวัตถุอยู่ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับ เรายังมีการทดแรงทดรอบลงให้เหลือรอบน้อยๆ ตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะมีกำลังที่สูงขึ้นไอ้กำลังที่สูงขึ้นนะครับ เราจะเอาไว้ใช้สำหรับจูงตัวคลาด ซึ่งเราจะติดแม่เหล็กเอาไว้ และจะมีตะแกรงที่ติดแม่เหล็กก็เพื่อจับกุญแจที่เป็นโลหะ ที่มีตะแกรงก็เพื่อว่าเผื่อว่าเราจะจับได้กุญแจที่เป็นพลาสติก หรือว่าทองครับ และนี่จะเป็นค่าช่วยเหลือของเรานะครับ ในกรณีที่รถของเราอะแบบ มันทำงานได้ประสิทธิภาพไม่ดีพอ แล้วก็ใช้ค่าช่วยเหลือของเราครับ ซึ่งมันจะแลเทอะทะไปหน่อยก็คือยาว 10 เมตรเลยครับ เราก็จะติดแม่เหล็กเหมือนกันครับ เอาไว้ใช้ กุยหากุญแจที่เป็นโลหะครับ
ต่อมาเรามาฟังภารกิจที่3กันกว่าครับคือการออกแบบกลไกในการกดรหัสตู้เซฟครับทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นของเล่นแต่ผมก็บอกของเล่นนั่นแหละก็คือเคนบังคับวิทยุครับเราจะปรับหัวมันให้เหมาะสมกับการกดสวิตช์นั่นเองโดยเราจะบังคับวิทยุเอ็นซ้ายเอ็นขวาแล้วหัวมันอ่ะก็จะไปกดตรงแป้นนั้นอีกทีหนึ่งครับแต่
เกมช้านิดนึง
แป้นตัวเลข
ว่า ใช่ครับแต่ว่าน้ำหนักในการกดมันยังไม่พอเราก็เลยดัดแปลงแป้นพิมพ์นะครับโดยการวางน็อตครับ เมื่อเปรียบเทียบก็คือ ไอ้แป้นเนี่ยต้องใช้แรงทั้งหมด10แต่ว่าน็อตเนี่ยไปแล้ว6แล้วที่เหลือก็คืออีก4นึงก็จะกดลงมาทำให้เรากดแป้นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ
อันนี้ก็คือการ confirm ของพวกเรานั่นเอง
เรามั่นใจเยาวชนไทยทุกคน
เก่งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้
ต้องดูรายการนี้นะครับ ขอบคุณครั
ดาราสมุทรครับ
present ได้สุดยอดทีเดียวครับแต่การตอบข้อซักถามให้ได้นี่ก็สำคัญทีเดียวครับเพราะว่ามีผลกับคะแนน
ผมก็ยังสงสัยเรื่องไอ้รถอีกมันจะไปขุดไหวไหมกำลังมันจะพอไหมดังนั้นผมเลยอยากจะให้พวกเราลองประมาณดูว่ากำลังที่น้อยสุดที่รถของเล่นที่เราต้องใช้เนี่ยมันควรจะเป็นประมาณกี่วัตต์ถึงจะเพียงพอในการปฏิบัติงานของเราครับ
แรงตัวนี้มีอะไรบ้างครับแรงตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักของรถนะครับที่รถต้องแบกรับในการแบกตัวเครื่องตัวมอเตอร์หรือว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่อย่างเงี้ยครับนี่เราก็สามารถหาได้โดยการชั่งน้ำหนักนะครับ ส่วนแรง W ตัวนี้ควรจะเป็นน้ำหนักของกุญแจมากกว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้แบกทรายมาทั้งก้อนครับดังนั้นก็จะเป็นน้ำหนักตัวเครื่องบวกกับน้ำหนักกุญแจครับแล้วก็บวกด้วยความเร็วอย่างน้อยสุดที่เราต้องการให้มันเป็น ก็จะได้กำลังของเครื่องยนต์อย่างน้อยสุดที่ อยากให้มีครับ
ฟังแล้วน่าชื่นใจนะโอ้โหถือว่าสำหรับผมก็ 90% แล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับนานๆทีจะเห็นอาจารย์สุรเชษฐ์จอมโหดของเราเอ่ยปากชมแบบนี้นะครับเนี่ย
ไหนๆก็คำถามรอบชิงแล้วเป็นคำถามสุดท้ายแล้วเนาะมันก็กลับมาถึงคำ สำคัญของวิทยาศาสตร์ เราจะพยายามจะเข้าใจหลักการการทำงานของสิ่งต่างๆขึ้นมานะฮะเราจะถามว่าทำไมนะครับการส่งรีโมทแล้วอีกอันหนึ่งก็คือหลักการตรวจหาโลหะของเราเนี่ย จริงๆ2อันเนี่ยมันมีความเหมือนและความแตกต่างของมันในตัวนะครับอยากจะให้น้องเล่าความแตกต่าง และความเหมือนของสองตัวนี้ให้ฟังได้ป่ะครับ
หน้าที่การใช้งานของตัวเครื่องตรวจจับ วัตถุนะครับกับเครื่องรีโมทคอนโทรลเนี่ยจะเหมือนกันโดยที่ว่าสัญญาณที่ส่งไปเนี่ยเป็นสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกันครับแต่ต่างกันเพียงที่ตัวตรวจจับวัตถุนะครับ จะมีตัวส่งสัญญาณ อยู่ติดกับตัวรับสัญญาณอีก2ตัวครับที่อยู่ข้างๆกันครับบนแผ่นเดียวกันดังนั้นเมื่อเกิดการส่งสัญญาณมาเนี่ยแล้วเข้าสู่ตัวรับนะครับจะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นแต่การทำงานของมันก็คือถ้าเกิดเมื่อมีโลหะหรือว่าวัตถุที่เหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กนี้ได้เนี่ยมารบกวนสมดุลในการเกิดสนามแม่เหล็กของมันนะครับจะทำให้เกิดสัญญาณเตือนขึ้นสู่ผู้ใช้ครับแต่ตัวรีโมทคอนโทรลเนี่ยตัวส่งสัญญาณเนี่ยจะอยู่ไกลกับตัวรับสัญญาณมากครับผมในการที่จะส่งคลื่นที่จำเพาะต่อกันและเกิดคำสั่งขึ้นได้ครับ
ตอบได้ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างอาจารย์สุรเชษฐ์ก็ประมาณ 95% แล้วครับ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับสำหรับดาราสมุทรและก็มาถึงช่วงเวลาของการโหวตคะแนนจากผู้ชมในห้องส่ง 30 คน 30 คะแนนครับมาลุ้นกันครับว่าโรงเรียนใดจะได้คะแนนนำไปก่อนในรอบนี้ Prince Royal ได้ไป 21 คะแนนโหวตครับส่วนดาราสมุทรรับไป 28 คะแนนครับ และโรงเรียนใดจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศในวันนี้ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ